กับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาลง ranking กันนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานแสนนานนะครับ ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผมเพราะว่าตกลงมาอยู่ rank สี่นะครับเนี่ย อืมนะครับ ไปซุ่มกันครับว่าจะเจอทีมลักษณะประมาณไหนนะครับ จะโหดหรือว่ายังไง เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผม อันนี้อ่าผมก็ เปิดได้อะไรอะบัตโจนะเออบัตโจเนี่ยที่แบบเป็นตัวหนึ่งร้อยสี่ สี่แหละหนึ่งร้อยสี่นะเออที่เล่นตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาปรับแผนอะไรนิดหน่อยนะ ไม่ปรับแล้วมั้งอ่ะไปลุยกันเลยครับ มาครับ เป็นคู่แรกของวันนี้นะครับ จะออกมาเป็นยังไงนะ ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับผม มา ลุยกันครับว่าจะออกมาเป็นยังไง มาครับผม
O futebol tem certamente momentos marcantes, históricos, decisivos.
คู่เปิดสนามระหว่างวันนี้ครับระหว่างทีมชาติอาร์เจนตินาครับ เจอกับทีมชาติอะไรก็ ไม่รู้นะเฮ้ย
Mas o dia a dia, o jogo após jogo, muitas vezes passa
ไม่ใช่ทีมชาติสิสโมสร เอ อ นะครับ
despercebido. Embora muitas vezes seja fundamental
เดี๋ยวเราไป ติดตามรับชมกันนะครับเนี่ยมาครับผมคู่เปิดสนามประจำวันนี้ครับ
para explicar o capítulo final. E hoje é mais um destes capítulos intermediários que os jogadores vão escrever.
บาซ่าเจอกับทีมอะไร ไม่รู้นะครับผมก็ผมสุ่มมาไปเรื่อยนะ ทีมครับ ไปครับผม
Olha, a festa aqui está fantástica.
ใครอะเอ็มบัปเป้ครับ
Se continuar assim, vai acabar ofuscando o próprio jogo.
ไป มากินยอสครับ เอเมอร์สันจ่ายมา ดิโก้มาราโดน่าครับ ให้บัตโจครับ บัตโจ กระชาก ไป
Para você que chegou agora, a partida já começou, hein?
เอเมอร์สันอีกครั้งหนึ่งครับ เอ็มบัปเป้จะจ่ายแล้วก็จะยิง
Deu o drible, partiu com ela.
ไหมโอ้โหไม่ได้ครับผม ติดเทนเนอร์ซันเนอร์อโนนะเมื่อกี้นะ
Vem o passe.
ไปครับเร็วในเมสซี่ครับ เมสซี่ไม่ทันโท
Interceptou bem.
Boa antecipação do cara.
นี่อดัมครับ ไหลไปเอเมอร์สันครับ เมอร์สัน จ่ายให้บัตโจอีกครั้ง
Ele já recuperou a bola.
หนึ่ง บัตโจก็ติดครับ บอลมาถึงที่โอดิกาครับสาดยาวขึ้นไป
Meteu pelo alto.
บอลอยู่ที่บัตโจอีกครั้งหนึ่งครับ
Agora com o Maradona.
ก็จะโอ้โหมาราโดน่าตัวเล็ก ไปนิดนึงนะ
Bom, aí está o artilheiro, o campeão, o herói, enfim, tudo.
ถ้าตัวโตอีกกว่า นี้น่าก็น่าจะมีโอกาสนะครับ โอ้โห
Haaland!
เจอทีมฝ่ายตรงข้ามครับ
Defesaça! Aqui não!
ซัดเต็มคอ รอเต็มแข้ง
O goleiro estava muito atento na jogada.
ครับบอล พุ่งแรงเสียบตุงตะข่ายนะ เกือบนะ เกือบนะครับ ไม่ได้เสียบเด้อ นะครับผม เป็นลูกเตะมุมของทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับ
Ele está olhando para a área, o pessoal que está lá no meio tem que se movimentar na hora certa.
บอล อยู่ที่อเล็กซานเดอร์อาโนครับ อาโนปั่นโค้งๆเข้าหาประตูไหม
Ele consegue afastar a bola na hora certa.
ติดมาราโดน่าครับ ถึงเปล่าโทนี่อดัมครับ ตามไปเก็บได้ แต่จังหวะนี้โอ้โห เท้ามันเร็วนะเนี่ย ไปครับผมสาดยาว
Alçar pode ter uma chance se sair rápido.
ไปครับ เน มาเจอาร์ครับผม ใช้ความเร็วครับ แล้วก็จะยิงไหมโอ้โห
Geralmente é... Mandou o chute! Nossa!
ชนเสาอะไรกันครับเนี่ย โอ้ย เป็นไปไม่ได้ เกือบ เกือบไปเลยนะผม เมื่อกี้นะ โอ้เฮลิเคนครับ เฮลิเคนยังอยู่ ที่
Boa visão de jogo, passe bom.
ขาฟูครับเปิดเข้ามา โอ้โห ไม่ได้ครับ ยังคุกคิกคุกคิกกันอยู่ครับ เนมาเจอาร์ครับเนมาเอ่อควายหนึ่งทีครับผม จะหลอกไปก็จะแตะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
Enganou a defesa.
จะได้ไหม จะได้ไหม โอ้โห วนหา ทิศทาง โอ้โห
Chegou junto e conseguiu roubar.
ก็โบนบัวคิวฟันไดครับ
Lançou para frente.
ฟันไดเคลียร์ออกไปครับ อยู่ที่เอ็ มบัปเป้ครับให้โอดิกาดโอดิกาดชิงกับเอ็มบัปเป้
Tentou o drible, mas foi desarmado.
ครับ โอ้โหไหลง่ายๆครับผม
Hum, não tinha muito o que fazer mesmo, né?
จังหวะนี้ครับโอดิ
Marcação em cima e ele ficou sem saída.
กาดจ่าย ไปให้ ก็ไม่ผ่านนะ บอลอยู่ที่บัตโจครับ มาโลน่าครับ นี่กระชากไปก็ติดนะ เอเมอร์สันครับติดคีแลนเอ็มบัปเป้ที่ฝ่ายตรงข้ามครับโอ้โหคุกคิกคุกคิกตรงตรงกลางสนามนะ
Maradona.
จังหวะนี้บอลมาถึงบอลมาถึงแฮร์รี่เคนครับเอ้ยไม่ใช่ล็อบบี้คีนเออล็อบบี้คีนครับกระชากมาครับจะตัดเข้ามาให้มาราโดน่าปั่นโค้งๆโอ้โหเซฟได้อีกแล้วครับ
Linda jogada. Maradona. Maradona na batida.
ไม่รู้ว่าผู้รักษาประตูนี่คือใครนะทำไมเหนียวจังเลยนะครับ
Tentou o lançamento.
บอลเลยมาถึงเซจิโอครับใช่ไหมเซจิโอหรือเปล่านะถ้าอ่านผิดต้องขอประทานอภัยนะครับผม
Lá vem Messi.
คอตาคูต้าครับไหลไปให้เดโกมาราโดน่าครับ
Maradona. Abre bem na ponta.
บอลอยู่ที่เนมาร์เจอาร์เจอาร์เนมาร์เจอาร์ขึงอยู่ครับขึงไปครับผม
Lá vem Neymar.
พาฟานไดทัวร์ครับผมแต่ก็ไม่ถึงนะ
Corte preciso na bola.
เพราะว่า โดนสกัดโดย
O cara estava dentro da área, cheio de opções de passe, mas ficou segurando demais a bola.
โทนี่อดัมครับ สาดยาวขึ้นมา ตรงด้านหน้าครับผมเบก กิ้งบอลเออร์ครับไม่ผ่านเหมือนกันโอ้โหคอต้าคูต้าเฮ้ยมึงทำบ้าอะไรคอต้าคูต้าอย่านะ
Acabou estragando a jogada.
Recebe Messi.
ไล่ไม่ผ่านครับผม มิสันครับ
Edmilson.
บอลอยู่ที่บา โจ้ครับ
Para quem está chegando, não se preocupem, você não perdeu nada.
ชิงไป ครับผมจังหวะนี้ครับ เอ็มบัปเป้ครับคีเลนเอ็มบัปเป้ กระชากใช้ความเร็วแล้ว
Tudo zero a zero, né?
ก็จ่ายให้มาราโดน่าโอ้โหยิงไปตามน้ำครับ
Maradona!
โดนผู้รักษาประตูอีกแล้วครับผม
Guerreiro chegou rasgando e roubou a bola.
ยิงไป ก็ออก หลังไปครับผม มาครับเป็นลูก เตะมุมนะ ของทีมเรานะครับ
Lá vem ele para a cobrança.
เนมาเจอาร์นะ เนมาเจอาร์จะเป็นผู้เปิดเข้าโค้งเข้าหาประตูครับ เปิดเข้าไป ถึงไหมโอ้โห
Subiu alto e tocou de cabeça.
ล็อบบี้คีนหัวไม่มีบักนะครับแฮ่
Passou por cima.
Ele gosta de tentar esse tipo de jogada.
หัวไม่มี บักนะครับล็อบบี้คีนนะครับผม
Certamente vai fazer de novo.
มาลุยกันต่อครับ บอลยาวจากผู้รักษาประตูครับ มานูเอลนอยเออร์ครับสาดยาวขึ้นมา จะเทคตัวมงโทนี่อดัมครับโอ้โหไม่
Adam chega em cima e corta o passe.
ผ่านนะครับผม บัตโจคุกคิกคุกคิกครับบัตโจอีกครั้งหนึ่งครับ
Boa construção de jogo, tocando para frente e avançando.
จะ ไหลไปครับผมโอ้โหลูกนี้
Mbappé.
คีเลนเอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้จะปั่นเขาไม่เหลือไม่โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์คูณสวัสดิ์ครับ
Cruzou a bola. A cabeçada! Gol!
เป็นการเทคตัวมงของ
Eles estão na frente no placar!
เน มาเจ อาร์เลยครับผมสุดยอดไป
Golaço!
เลยนะครับผมการประสานงานกันที่
Um gol de craque!
ลงตัวและเฉียบ
Que gol, hein?
ขาดนะครับจังหวะ
Que hora certa para fazer esse gol, Milton.
นี้
O craque botou a bola debaixo do braço e disse, pode deixar que é comigo.
โอ้โหเราออกนำไปก่อนนะ ครับ เนี่ย ลุยกันต่อครับ
Foi lá.
ในครึ่งเวลาหลังนะครับผม เพราะว่าหมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย
Acabou o primeiro tempo.
อ่านะครับ
Fim de primeiro tempo. As duas equipes vão para o vestiário depois de um bom jogo.
ทีม คอย มากครับนะ ครับออกนำไปอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
A única leitura possível desta etapa inicial é que não tem nada ganho.
ไม่รู้ว่าทีมอาร์เจนตินาจะแก้ไข สถานการณ์เกมมายังไงนะครับ
Quem mostrar mais aplicação tática e vontade nos próximos quarenta e cinco minutos pode chegar à vitória.
มาครับเราเป็นผู้ได้เขี่ยครับ ในช่วงเวลาหลังนะ จ่ายไปครับ ไม่ผ่านนะครับ นี่สกัดได้โดยบัตโจ
Há vários pontos positivos, apesar da vantagem mínima no placar.
ครับ ถือว่าบัตโจที่พิสมาร์ท เปิดได้นี่ก็โอเคนะครับ
Estão jogando bem, com vontade.
ผม เปิดได้ก็ ถือว่าโอเคนะ
Talvez um pouquinho mais de calma no ataque não seria pedir muito, não.
เยี่ยมยอดยอด เยี่ยมนะครับ ก็ ถือว่าฟุกนะในการเปิดนะ
Tá um a zero até aqui. O segundo tempo promete.
ก็คือเปิดโดยการใช้เหรียญฟรีนะ
A bola volta a rolar para o segundo tempo.
แค่เหรียญ เดียวครับแล้วก็ ติดเฉยเลยนะ ไม่รู้เหมือนกัน มันอาจจะเกี่ยว
Até agora só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória.
กับการที่เราไม่ได้ เล่นนานหรือเปล่าก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับมาเอเมอร์สันครับ จ่ายไป บอลอยู่ที่คาฟูครับคาฟูก็สาดยาวขึ้นไปจะให้คีแลน
A metida de bola.
เอ็มบัปเป้ก็ไม่ถึงนะ
Estica lá na frente.
สาดไปอีกครั้งหนึ่งครับ
Ele claramente não quis arriscar.
บอลอยู่ที่มาโรโดน่าครับมาโรโดน่าโอ้โหใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับ อือหือไหลไป
O passe saiu torto.
เห็นเลซโนอโนครับให้ มาเนโอนอยเออร์เหมือน
O goleirão mandou lá pra frente.
เดิมครับ เทคไปครับก็ไม่ผ่านนะครับผมเกียวเกียเลสนะเกียวเกียเลสหรือเปล่าเมื่อกี้นะ
A marcação foi duríssima.
นี่ครับมาราโดน่านะเดี๋ยวบรรทัดหนึ่งทีครับ
Cafu.
ให้คาฟู คาฟูจ่ายไป
Uma hora de jogo agora.
ก็หลุดนะเมสซี่เมสซี่จ่าย
Enfiada procurando alguém na corrida.
ไปก็ไม่ถึงครับ ติดคาฟูครับ
Mbappé.
โอ้โห
Subiu a bandeira, impedimento assinalado.
เอ็มบัปเป้ครับ อยู่ในตำแหน่งที่ล้ำหน้านะแล้วลงมาเล่นนะครับผู้ไอผู้สินก็เลยเป่านะครับผม เวกิวฟันไดครับฟันไดจังหวะนี้ฟันได จะเปิดเข้าไปครับ ฟันได หาใครอยู่ครับว่าจะเลือกใครดีครับฟันได ฟันไดคิดอยู่อ้าวอะไรนะครับเนี่ย คืออะไรหมุนติ้ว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  คืออะไร ฟันไดทำไมต้องหมุนติ้ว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  คืออะไรคืออะไรคืออะไรเฮ้ย เฮ้ยคืออะไรวะเฮ้ย